ขอนอบน้อมแด่องค์พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยพระปัญญาคุณบริสุทธิคุณและมหากรุณาธิคุณของพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว ขอน้อมกราบและขอโอกาสมายังพระอริยสงฆ์ในครั้งพุทธกาลในปัจจุบันก็ดีโดยมีพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์อันเป็นสมมติสงฆ์และอริยสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้น เป็นต้นเป็นประธานขอความงอกงามไปบนในธรรมจงบังเกิดมีกับศรัทธาสาธุชน ท่านผู้ชม ท่านที่ติดตาม รับชมผ่าน รายการแสงทองส่องธรรม อยู่ในช่วงของธรรมะรับอรุณกับพระครูสุนทร ตอนที่การออกจากผลสมาบัติ ซึ่งตอนนี้ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นสืบเนื่องจากครั้งที่แล้วเนี่ย ในส่วนของพระอานนท์ก็ดี ในส่วนผลของการประพฤติและปฏิบัติก็ดี เพื่อเป็นการทบทวนความเก่าเล่าความหลัง ให้ท่านฟังพอเป็นสังเขปนิเขปบท เบื้องต้นให้ท่านได้รับทราบ ตัดตอนเอาตรงที่ อานนท์ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ มีสัญญาอย่างนี้ว่า พระนิพพานอันใดเป็นสภาวะที่ปราศจากสังขารทั้งปวง สลัดออกจากอุปธิขันธ์ทั้งปวงเป็นสภาวะที่สิ้นตัณหาคลายความกำหนัด ดับสิ้นแห่งสังขาร ก็พระนิพพานนี้เป็นสภาวะที่สงบ ประณีต อันนี้เป็นการแสดงการกระทำพระนิพพานเป็นอารมณ์ในขณะที่เข้า อานนท์ ภิกษุผู้เข้าสมาบัติพึงได้สมาธิเช่นนั้นอย่างนี้คือภิกษุผู้ได้รูปฌาน ก็จะไม่มีสัญญาในปฐวีกสิณ ไม่มีสัญญาในอาโปกสิณ ไม่มีสัญญาในเตโชกสิณและไม่มีสัญญาใน วายโยกสิณ ด้วยข้อความเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า ถึงแม้จะได้เป็นผู้ที่ได้รูปฌานแล้วก็ตามแต่ในขณะที่เข้าผลสมาบัติก็จะไม่รับรู้อารมณ์ของรูปฌานทั้งสิ้น และไม่มีสัญญาณในอากาสานัญจายตนะอากาสา บัญญัติอันไม่มีขอบเขต ในวิญญาณัญจายตนะวิญญาณอันไม่มีขอบเขตในอากินจัญญายตนะไม่มีอะไรเลยแม้สักหน่อยหนึ่งในเนวสัญญาณสัญญายตนะวิญญาณที่เป็นอารมณ์ของสัญญาที่ละเอียดแสดงให้เห็นว่าถึงแม้จะเป็นผู้ที่ได้รูปฌาน ก็ไม่มีการรับรู้อารมณ์ของรูปฌานในขณะที่ผลสมาบัติไม่มีสัญญาในโลกนี้ในโลกหน้า ดับบททั้งสองนี้แสดงให้เห็นถึงการรับรู้ในโลกนี้และโลกหน้าว่า ทั้งสองอภิญญาจิตนั้นน่ะ ทั้งจิตสามัญเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นได้ว่า ในขณะที่ตนกำลังเข้าผลสมาบัติอยู่นั้น ย่อมไม่รับรู้เรื่องราวของชาวโลก แม้กระทั่งกายและจิตของตน ไม่มีสัญญาในอารมณ์ที่เคยเห็น เคยได้ยินเคยสัมผัสเคยดำริเคยถึงด้วยจิตเคยแสวงหาและที่เคยวนเวียนอยู่ ด้วยบทเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าในขณะที่ เข้าสมาบัตินั้นน่ะ เข้าผลสมาบัติไม่มีความใส่ใจในอารมณ์ทั้งที่เป็นปรมัตถ์และบัญญัติซึ่งเคยประสบมาเวลาอื่น แต่ว่าสัญญาของภิกษุนั้นยังมีปรากฏอยู่แสดงเห็นว่า เมื่อไม่รับรู้อารมณ์ใดๆแล้วก็ไม่อยู่อย่างเดียวคือรับรู้นิพพานอันเป็นที่ดับสังขารโดยสิ้นเชิง นั่นหมายถึงความไม่รับรู้อารมณ์ใดๆในโลกแล้ว รับรู้เฉพาะอารมณ์ที่เป็นพระนิพพานเท่านั้นจึงจะเกิดสมาธิขั้นต้นได้ ฉะนั้นในส่วนอรรถกถาท่านก็กล่าวไว้ ทวนอีกครั้งว่าเอตังสั้นตังเอตังปณิตันติเป็นอธิเปนั่น ความว่าเอตังสั้นตังเอตังปณิตังมีความอธิบายผลจิตตุปบาท เป็นต้นนั่นน่ะ จนในที่สุดแล้ว ผลของจิตตุปบาทย่อมเป็นไปโดยอาการที่เห็นว่าจิตประณีตหนอจิตประณีตหนออย่างเงี้ย นะ ก่อนนั้นก็ขอย่นย่อมา ให้รู้โยงมาถึงการออกจากผลสมาบัติการออกจากผลสมาบัตินั้น ในพระบาลี มหาเวทัลละสูตร เวทัลละสูตรท่านระบุว่าทเวโคอาวุโสปัจจยาอนิมิตตายะเจโตวิมุตติยา วุฒานายะสัพพนิมิตตานันจะมนสิกโรอนิมิตตายะจะธาตุยา อมนสิกโร นั้น การที่ผู้ที่เข้าสมาบัติปล่อยอารมณ์อันเป็นนิพพานทิ้งแล้วหันมากำหนดอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาขันธ์ห้าคือ สังขารนิมิตห้านั้นท่านเรียกกันว่าการลุกออกจากสมาบัตินะ การลุกจากสมาบัตินั่นก็คือสัพพสังฆา ทิกะกถา สัพพสังฆาหิกะกถา ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านกล่าวขยายความของบาลียกออกมาข้างต้นว่า สัพพนิมิต ตานันติรูปนิมิตเวทนาสัญญาสังขาระเปเป็นอาทินั้นแปลความว่านิมิตทั้งปวงนั้นได้แก่สังขารนิมิตห้าคือรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนิมิต ทั้งหมดเนี่ยแม้ว่าบุคคลจะไม่ใส่อารมณ์ดังกล่าวข้างต้น โดยทั้งหมดก็ตามแต่ให้รู้ทีเดียวว่านิมิตทั้งหลายเหล่านั้นเป็นการกล่าวแบบรวมเอาธรรมทั้งหมดเพราะฉะนั้นนิมิตอันใดที่เป็นอารมณ์ของภวังคจิต แม้บุคคลจะเอาใจใส่นั้นก็ให้ถือว่าเป็นการ ลุกออกจากสมาบัติเช่นเดียวกัน ฉะนั้นในท้าย ของผลชวนะจิตจะเกิดภวังคจิตจิตดวงใดดวงหนึ่ง โดยมีสังขารนิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นเป็นอารมณ์ ไม่ใช่กำหนดอารมณ์ทุกอย่างพร้อมกันไปแต่ที่ท่านกล่าวไว้ก็คือว่าสัพพนิมิตตานังการกำหนดอารมณ์ทั้งหมดนั้นเป็นการกล่าวโดย มีวัตถุประสงค์เพื่อเอาอารมณ์ที่เกิดขึ้น แก่เหล่าภวังคจิตซึ่งเกิดขึ้นในสันดานของพระอริยบุคคลผู้เข้าฌานผลสมาบัติที่กำลังจะออก แต่ในกรณีของ ปัจจเวกขณะวิจารณา ปัจจ ขณะวิจารณาเองก็เหมือนกัน คือวิปัสสนาจิตปัสสนาจิตสามารถกำหนดอารมณ์ต่างๆที่เป็นทั้ง รูปทั้งที่เป็นนามได้ เพียงอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเท่านั้นแต่ในที่นี้ท่านหมายเอาความถึงแบบรวมๆเช่นกันว่าวิปัสสนากำหนดอารมณ์ เตภูมกะสังขารทั้งปวงเป็นอารมณ์ นี่คือคำกล่าวที่พึงทราบว่า เป็นคำกล่าวแบบสัพพะสังฆาทิกะกคถาคำกล่าวแบบรวบยอด ในขณะที่เข้าผลสมาบัติอยู่นั้น กับภวังค์ ถ้าภวังค์จิตเข้ามาแทรกก็คือถือว่าเป็นการออกจากสมาบัติ แต่ว่าสำหรับพระอริยบุคคลทั่วไปนั้นยากที่จะกำหนดรู้ภวังคติ จิตดังกล่าวส่วนมากหลังจากที่ภวังค์จิตครับก็จะกำหนดอารมณ์อื่นต่ออาจจะเป็นผล หรือนิพพานหรือไม่ก็อารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งจิตที่กำหนด กับพิจารณาอารมณ์เหล่านี้ก็จะปรากฏชัดกว่าภวังค์จิตมาก ด้วยเหตุนี้ท่านจึงกำหนดให้เอาจิตเหล่านี้ไปเป็นจุดเริ่มต้นของการออกจากผลสมาบัติ ในบางส่วน ท่านสามารถเอาออกผลสมาบัติได้อย่างรวดเร็วทั้งยังสามารถพลิกกลับไปกลับมาอย่างรวดเร็วซึ่งถ้าเป็นบุคคลที่ไม่มีพื้นฐานความรู้ในพหูสูตรมาก่อนอาจจะทำให้คิดไปว่าตนสามารถกำหนดพิจารณาอารมณ์นั้นๆได้ ในขณะที่ใช้ผลสมาบัติโดยตัวอย่างเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้ได้แก่มหา โมคคัลลานะเถระองค์อัครสาวกเบื้องขวานั่นเอง ท่านสาธุชนท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ที่ติดตามทั้งหลาย ผลของการ ออกจากสมาบัตินั้นยังไม่จบเพียงเท่านี้ยังมีต่อขอท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ประโยชน์สดที่พ้นให้มีดวงตาเห็นธรรม ในการนำ ธรรมสวนะ มา แด่ท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่านให้มีดวงตาเห็นธรรมจงเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขสิ้นทุกข์หมดโศกสิ้นโรคหมดภัยดวงจิตดวงใจก็ถึงมรรคผลนิพพานทุกคนทุกท่านทุกครอบครัวขออำนวยพร